ระหว่าง BMW 320d vs 320d คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ
เพื่อนๆเห็นพื้นหลังที่มันว่างๆอยู่เนี่ยไหมครับ มันแปลว่าเรายังไม่มีสปอนเซอร์นั่นเอง หลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบว่าเรารับด้วยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีproduct อะไรที่อยากลง แค่กดไลค์กับกด Subscribe คลิปนี้ไว้ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้อย่างมากเลยแหละครับ
มีเพื่อนๆหลายคนขอผมนะครับว่าอยากดูรถเครื่องยนต์เดียวกันรุ่นเดียวกันวิ่งแข่งกันเนี่ยทางอย่างเงี้ยฮะทุกอย่างมันเหมือนกันเลยมันจะวิ่งออกมาผลเป็นยังไงนะครับจริงๆผมจะบอกว่าตัวถังทั้ง2คันนี้มันจะเหมือนกันซะทีเดียวก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า 320D คันนู้นเป็นตัว GT นะครับก็คือคันใหญ่กว่าตัว 320D ซีดานคันนี้แต่ว่าอันนี้คือเท่าที่ผมจะหามาให้เพื่อนๆดูได้แล้วนะครับใช้ล้อคนละขนาดกันด้วยนะครับคันนู้นล้อ 19คันนี้ล้อ 18นะครับออกตัวในสนามก็ล้อ 18 น่าจะดีกว่านะครับผมเดานะว่าคันนี้จะกินแต่ก็ต้องมาลองลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ
bmw 320d GT ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ ที่ให้พละกำลังอยู่ที่ 190 แรงม้า 400 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ ZF 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหลัง ส่วนน้ำหนักตัวก็จะอยู่ที่ 1,640 กิโลกรัม อัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะครับ อยู่ที่ 7.7 วินาที ถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ออกศูนย์มือ 1 อยู่ที่ราคา 2,959,000 บาท อันนี้สำหรับมือ 1 นะครับ ซึ่งจริงๆ มือ 1 ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคามือ 2 ราวๆ 700,000 ถึง 1,200,000 บาทโดยประมาณนะครับ มากันที่สเปคอีกคันหนึ่งนะครับ BMW 320d ตัวถัง F30 จริงๆ ผมก็ต้องบอกว่าใช้เครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนเกียร์เหมือนกับ 320d GT สเปคก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปนะครับ เราจะไม่เสียเวลาพูดกันอีกทีนึง แต่มีที่แตกต่างคือน้ำหนักตัวคันนี้อยู่ที่ราวๆ 1.5 ตันนะครับ ส่วนอัตราเร่ง0ถึง100นะครับอยู่ที่ 7.5 วินาที ด้วยความที่น้ำหนักเบากว่าอัตราเร่ง0ถึง100ก็ต้องดีกว่าตัว GT ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ราคาเปิดตัวนะครับช่วงประมาณปี 2013 ถึง 2017 นะครับตั้งราคาสมัยนั้นอยู่ที่ราวๆ 2.5 ล้านบาทใน M Sport Trim นะครับ ส่วนราคามือ 2 ปัจจุบันตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของก็สามารถหาซื้อได้ตั้งแต่ 400,000 จนถึง 800,000 บาทนั่นเอง จบแล้วครับ ไปฟัง sound check กัน ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ
ลุ้นนะครับเพื่อนๆ
3 2 1
โอ้โหตรงนี้ฝุ่นเยอะ
หายไปไหนแล้ว
แต่ติดแล้ว ฝุ่นเยอะ ดูไม่ได้ห่างกันเลย
ไปจบที่104เบรก
มันมี launch control ไหม
ไม่มีครับคันนี้
ขอแก้มือหน่อยครับ เมื่อกี้ฝุ่นมันเยอะมากเลย ขอหลบออกมานิดนึง รอบไม่ได้เลย
รอบนี้ผมออกช้ากว่านะครับ โดนเลย เขาออกก่อน ยังไงยังไง
โอ้โห เอ้ย
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้
เฮ้ย น้ำหนักตัวมีผลนะเนี่ยเพื่อนๆ มันก็มีผลอยู่แล้วแหละแต่ว่า มันก็สูสีนะ โอ้ GT คันใหญ่กว่าก็จะเห็นได้นะครับช่วงลอยลำไปแล้วจะเริ่มโดน 320D ช้อนเล็กๆนะครับ เมื่อกี้เหมือนน่าจะเป็นรอบที่ออกดีที่สุดทั้งสองคันเป็นไงครับ
ยอมรับครับ
ยอมแพ้ง่ายจังเลยขออีกทีหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวคราวนี้เปิดสปอยเลอร์ช่วย
3 2 2 1
มันมี Launch Control ด้วยเหรอ
พอมันไม่มี traction แบบ launch control กลายเป็น traction มันหมุนฟรีเพี้ยนๆเลย ก็รอบนี้ผมกินนะครับเพื่อนๆอีกแล้ว น้ำหนักตัวมีผลแม้แต่นิดเดียวก็ทำให้ผลลัพธ์แตกต่างออกไปนั่นเองนะครับ ก็ ต้องหา 320D แบบนี้หรือไม่ก็ GT อีกคันหนึ่งมาวิ่งคู่กันเลย อันนั้นชัดเลยว่าแล้วมันต่างกันยังไง อันนี้มันยังมีแบบข้อครหาว่าน้ำหนักมันจะเป็นยังไงอีก
เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับ 2 คันนี้ ซึ่งคอนเซปต์ของคลิปนี้จริงๆก็ง่ายๆนะครับผมจะมาลองดูว่ารถที่มันเหมือนกันเลยเนี่ยทั้งระบบขับเคลื่อนตัวถังเกียร์แรงม้าแรงบิดวิ่งออกมาจะเป็นยังไง แต่ผมก็ต้องบอกนะครับว่าทั้ง 2 คันนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะซะทีเดียว ซึ่งรถที่ผมหาได้ก็มีแค่ 2 คันนี้นะครับที่มันใกล้เคียงกันที่สุดแล้ว ถ้าจะให้ดีมันต้องเป็น GT 2 คันหรือว่า 320D ซีดาน 2 คัน มันถึงจะเห็นภาพชัด แต่อันนี้ผมว่ามันก็ดูไม่แย่สักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ต่างกันมากเอาเป็นแนวทางแล้วกันโดยคันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile นะครับ แน่นอนตกเป็นของ 320D ซีดานในรอบที่ 3 จริงๆ ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าลอยลำไปแล้วสักพักหนึ่งตัวถังเบากว่าก็มีส่วนช่วยให้ไหลได้เยอะกว่า ซึ่งถ้าวิ่งระยะทางยาวกว่านี้ก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนกว่านี้นะครับ โดย 320D ซีดานทำเวลาได้ดีกว่านะครับ อยู่ที่เวลา 15.67 วินาทีที่ความเร็ว top speed 147 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตามมาด้วย BMW 320d GT ที่เวลา 15.78 วินาทีที่ความเร็ว top speed 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง CSL AutoTime นะครับ ส่วนวันนี้ผมตั๋งคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับหรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับสะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลย อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ